อ่ามี luckybear ครับ วันนี้จะมาพาผ่านบอสที่น่าที่ยากสุดในเกมนะครับบอสอ้วนผอมเนาะ ที่มันยากก็เพราะว่าด่านเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นเขาวงกตเนาะ จะเป็นไปด้วยกับดักยากมากครับอ่าเดี๋ยวมีเล่นให้ดูเนาะ เริ่มมาให้กิ้งเข้าซอยก่อนเลยครับ อ่าเสร็จแล้วให้โดดลงไปเลยครับ อ่าตรงนี้ก่อนออกให้ระวังดูดูเครื่องก่อนนะครับว่ามันลงมาหรือเปล่าอ่ามันไม่ได้ลงมาเข้าไปเลยครับ ให้เราวิ่งฉีกซ้ายนะครับเพราะว่าเครื่องเครื่องมันเครื่องเครื่องเอ้ยมาแล้ว โอ้โหสวยแล้วมาสองเครื่องเลยว่ะ หลบเอาครับผม เสร็จแล้วเราวิ่งมาข้างเสาเนี่ยครับแค่นี้ก็จบแล้วครับ อ่าเสร็จแล้วให้เราวิ่งมาตรงนี้แล้วก็กระโดดเข้าซอยครับผมฟุ๊บ อ่าเรียบร้อยครับผมต่อไปก็บอสครับคือที่หมีบอกว่ามันยากเพราะว่ามันไม่มีจุด save หน้าห้องเว้ยเราถ้าเกิดเราพลาดตายขึ้นมาเลยเราต้องวิ่งไปวิ่งมาเห็นปะ หมีเลยมองว่ามันยาก อันนี้หมีไม่ได้เรียกลูกน้องนะหมีจะใช้ skill น้ำแข็งวิ่งวิ่งอันนี้คือ trick แบบผ่านบอสแบบง่ายๆเลยครับ นะครับผมมาถึงใช้ก่อนเลยครับ แล้วบอสมันจะแทงอ่าเราก็วิ่งหนีไป ให้เราวิ่งหนีบอสเลยครับรักษาระยะห่างไว้ เนี่ยเห็นนะอย่างเงี้ยฮะ อ่าอย่างเงี้ยเลยครับวิ่งหนีไปเลยครับไม่ต้องไปสนครับ เอาโดนอีกเว้ย เออ เนี่ยเราต้องวิ่งระยะห่างเดียวเลยอะ เฮ้ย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  skill นี้กระโดดตีลังกาหลบครับอ่าแล้วก็พยายามให้บอสมันวิ่งมาด้วยกันอยู่เหมือนเดิมครับอ่าแล้วเราก็พอบอสมาใช้ skill เราก็วิ่งหนีอย่างนี้อ่าบอสมันก็จะโดนเต็มๆ trick เดิมครับผมเล่นเหมือนเดิมเลย เฮ้ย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  เฮ้ยโหเกือบ พยายามพยายามรวมบอสอยู่ด้วยกันครับเพราะว่า skill เราจะได้คุ้มเนาะ บอสมันไม่ค่อยอยู่ด้วยกันอ่ะอ่ะอยู่ด้วยกันละเนี่ย อ่าเล่นวิธีนี้แหละครับเล่นวิธีแบบนี้ เนี่ยครับพอรักษาระยะเสร็จเราก็ใช้ skill อย่างนี้ต่ออ่า อย่าลืมกระโดดหลบด้วยนะครับต้องหลบเนาะแม้ไม่หลบนี่แรงมากเฮ้ยโอ้โหโดนแล้วเต็มเต็ม โอ้โห เฮ้ยโอ้โหพลาด ตอนนี้โดนบอสดักเออไม่นะ เฮ้ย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  เฮ้ย อ้าวบอสตายไปหนึ่งแล้วครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยท่าอะไรอ่ะ เวนมานาหมดอ่ะสวยแล้วหนีต้องสู้แบบเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นบอสมันเหี้ยอะไรวะ อยู่ดีๆแม่งโหดสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวขอกูตั้งตัวก่อน อ่าอย่างนี้เราใช้ skill มีดปาไปเลยครับ มันไม่เสี่ยงกว่า เฮ้ย โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ โอ้โหบอสมึงนี่แบบ เราไม่เสี่ยงนะครับเราก็จะปามีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ เฮ้ยยังโดนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยบอสแม่งกวนตีน เฮ้ย เวละ เอ้ย มีเหลือสิบเก้าครับเลือดไม่มีแล้วปามไป ลุ้นระทึกสุดๆ โหถ้าเกิดมีน้ำแข็งนะเรียบร้อยแล้วอะ เชี่ย เพื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อโดนเอ้ยโอ้ยเกือบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังจะเหลือหาพ่อมึงเหรอ โอ้ยผ่านครับ โอ้โห สุดยอดผ่าน เนี่ยครับหมีบอกเลยครับว่าน่าจะยากสุดในเกมแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นไกด์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามถามหมีนะ ถ้าเล่นแบบง่ายๆหมีแนะนำว่าให้เราไปฟาร์ม เอ่อหลอด เอส พี หลอดสีฟ้าครับให้ได้เยอะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ มาเปลืองเห็นป่ะหมีต้องมานั่งคือหลอด เอส พี หมีหมีน้อยเว้ยมีเลยต้องแบ่งยาฟ้าไปสองขวดถ้าเพื่อนๆปั๊มเลเวอร์อ่ะให้ให้หลอดฟ้าเยอะๆใช่ป่ะเราไม่ต้องไปปั๊มยาเราก็จะเหลือยาเลือดเยอะถูกป่ะมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้น อ้าว เออตะกี้ได้อะไรมาไม่รู้อ่ะนี่ดาบใหญ่ไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าความเท่มันแน่นอนใช่ไหม ปะกลับ โอ้ย ไม่เหลืออะไรเลยครับ เราก็จะได้เซตของมันมานะครับซึ่งเซตมันเท่มากเออเดี๋ยวมีใส่ให้ดูดีกว่าเนาะ พร้อมดาบด้วย แต่อย่างที่บอกแหละถ้าเราใส่ทั้งตัวก็น่าจะหนักแหละ เนี่ยครับเซต โอ้โหใส่หนักเลยอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูเนาะ โอ้โหเท่โคตรอ่ะบอกเลย นี่ โอ้โห เป็นไง หนักครับ แต่ว่ามั่นใจเลยว่า defense ค่านี่ สุดยอด เดี๋ยวดูซิ ใส่ดาบคู่กัน โห มันใช้ strength อ๋อ มันใช้ศรัทธายี่ห้า นี่เข้าเซตครับผม นี่ อ่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Elden Ring นะครับผม วันนี้ก็มาพาผ่านบอส หมีว่าน่าจะยากสุดในเกมแล้วแหละ บอส บอสสองตัวเนาะ แล้วก็ทางไปมันค่อนข้างยากด้วย เผื่อเพื่อนๆอยากได้เซตนี้ก็ลองมาหาดูได้นะครับ เออหมีลืมบอกอยู่ที่นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวขยายให้ดู นี่ครับ ที่นี่นะ ที่ชื่อว่าสุสานวีรชน ออริซ่าครับผม อ่า ก็จบกันไปนะครับ ยังไงก็รบกวนเพื่อนฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัพใหม่ทุกวันนะครับรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับฮี